สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ทั้งช่องเปิดฟ้าจักรราศีมามอบของขวัญปีใหม่ให้ท่าน โดยการตรวจสอบภาพรวมของดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นพิมพ์เขียวหรือไกด์ไลน์ให้กับชีวิตท่านนะคะ การดูดวงชะตาในภาพรวม เรามาพยากรณ์จากการย้ายราศีของดาวใหญ่ และดวงดาวที่สำคัญกับดวงชะตากันก่อนเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงต้นปี ช่วงไตรมาสแรก เปิดศักราชด้วยโอกาสทองของชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทิศทาง ท่านจะมีเกณฑ์และจังหวะที่ดี ทางด้านการเงิน การงานและความรัก เป็นช่วงที่ท่านต้องรีบทำ รีบกอบโกยความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้า ให้เข้ามาในชีวิตให้ได้ ก่อนที่ดวงดาวจะโยกย้าย และชีวิตท่านจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ดาวพระเสาร์จะยกเข้าราศีกุม ดาวพระเสาร์คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีพิจิก จะยกเข้าภพพันธุ เป็นภพเรือนเกี่ยวกับหลักทรัพย์ บ้านรถที่อยู่อาศัย ครอบครัวญาติพี่น้อง ดาวพระเสาร์ย้ายในครั้งนี้ จะเข้าไปอยู่ในบ้านของพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน จึงส่งผลดีต่อเจ้าชะตาในเรื่องดังกล่าว ท่านจะมีความมั่นคงของชีวิตในเรื่องของหลักทรัพย์ การสร้างครอบครัว การสร้างหลักฐานความเป็นปึกแผ่น ดาวพระเสาร์จะให้คุณแก่ดวงชะตาในภพเรือนนี้ เป็นระยะเวลาสองปีครึ่งนับจากนี้เลยนะคะ โดยธรรมชาติของดาวพระเสาร์ เวลาให้คุณ จะให้คุณแบบค่อยเป็นค่อยไป หนักแน่นมั่นคง และไม่ให้คุณแบบง่ายๆ ท่านจะต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย ขยันอดทนถึงจะได้มา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ท่านเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จค่ะ และในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ดาวมฤตยูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ คือยกจากภพอริเข้าภพปัตตนิของดวงชะตา ซึ่งจะอยู่ที่ภพเรือนนี้เป็นระยะเวลา เจ็ด ปี จะส่งผลต่อชีวิตท่านให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านความรัก คู่ครอง รวมไปถึงด้านการงานที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา เมื่อดาวมฤตยูยกเข้าเรือนปัตตนิ เล็งลัคนาของชาวพิจิก ท่านจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิต ถ้าท่านตัดสินใจถูก สิ่งนั้นจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองได้ แต่ถ้าหากท่านตัดสินใจผิดพลาด ก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตท่านในระยะยาวได้เช่นกันค่ะ เพราะดาวมฤตยูจะอยู่ที่ภพเรือนนี้เป็นระยะเวลา เจ็ด ปีเลยนะคะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที ดาวพฤหัสบดี โคจรยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ คือยกจากภพปุตตะเข้าภพอริของดวงชะตา หลังจากนี้ท่านจะมีเกณฑ์จะพบเจอสิ่งที่ท้าทายความสามารถ เป็นช่วงที่ท่านจะต้องพิสูจน์ตนเอง อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะเข้ามาให้ท่านได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถของตนเอง การที่ดาวพฤหัสบดีเข้าภพอริ และได้ตำแหน่งราชาโชคเช่นนี้ ท่านจะมีเกณฑ์การเป็นหนี้อันเนื่องมาจากการซื้อของใหญ่ ซื้อทรัพย์สินเช่นบ้านที่ดิน หลักทรัพย์ต่างๆ เป็นหนี้แล้วได้ทรัพย์สินมา การเป็นหนี้จากการลงทุน การทำธุรกิจ หรือการกู้เพื่อขยายกิจการ เพื่อต่อยอดธุรกิจของท่านค่ะ และในช่วงเดือนตุลาคม คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที พระราหูยกเข้าราศีมีน ซึ่งเป็นภพปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาจจะได้รับความเดือดร้อน ความเสียหายจากบุตรบริวาร หรือผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ท่านอาจต้องเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับบุตรบริวาร และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การที่ดาวพระเสาร์ยกเข้าเรือนพันธุ ท่านมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับหลักทรัพย์ บ้านที่อยู่อาศัย หรืออาจต้องเสียเงินเกี่ยวกับญาติพี่น้องค่ะ ในเรื่องการงาน ช่วงต้นปีการงานมีแนวโน้มที่ดี เหมือนที่กล่าวไปช่วงต้นคลิปนะคะ แต่หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายน ท่านจะต้องทำอะไร หรือตัดสินใจอะไรด้วยความรอบคอบ ไม่ควรทำอะไรด้วยความประมาท ทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้วจึงตัดสินใจ และลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของคดีความ ปัญหาทางการเงิน หรือระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชา การดำเนินชีวิตต้องอยู่บนเส้นทางที่ไม่ประมาทนะคะ แต่ในห้วงช่วงเวลานี้จะส่งผลดีกับชาวพิจิกที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ปรึกษาต่างๆ อาชีพช่างซ่อม เครื่องมือเครื่องใช้ ทำของเสียให้ดี อาชีพหมอพยาบาล ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเหมาะกับงานที่ท้าทาย ท่านควรหาอาชีพเสริมหรืออาชีพที่สองที่ท่านชอบแล้วลองทำดู อาจจะเป็นอาชีพหลักของท่านในอนาคตก็เป็นได้นะคะ ในด้านความรัก หลังวันที่ สิบเก้า เมษายน ควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตคู่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วค่ะ สำหรับคนที่โสด จะถูกโฉลกกับคนที่มีอายุห่างกันมากๆ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่เคยผ่านการหย่าร้างมาแล้ว เป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมา หรือเป็นคู่ที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานภาพได้นะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ทางช่องเปิดฟ้าจักรราศี ขอบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสมมาในทุกภพทุกชาติ ส่งผลให้ท่านประสบความสุขความเจริญ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ผ่านเรื่องร้ายเพศภัยต่างๆ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการค่ะ